คือเท่าที่ดูเนี่ยที่นี่เครื่องเยอะพอสมควรแล้วก็จัดสรรพื้นที่ได้ดีมากๆนะครับดูจากพื้นที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าการวางเครื่องวงอุปกรณ์คนที่เอาเครื่องมาตั้งที่นี่ก็มีความรู้นะครับเพราะว่าเครื่องทุกตัวเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยมันได้ครบทุกมัด สวัสดีครับก็ตามสัญญานะครับวันนี้ตั้งใจจะมารีวิวฟิตเนสนะครับราคาวันละ10บาทเท่านั้นนะครับซึ่งที่นี่ชื่อว่าชมรมส่งเสริมสุขภาพสุลกุลจังหวัดภูเก็ตนั่นเองก็วันนี้จะพาไปดูว่าข้างในเนี่ยมีอุปรกรณ์อะไรบ้างน,นะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนเพื่อนให้หันมาออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งนะครับใครที่อยากมีรูปร่างที่ดีสุขภาพที่ดีผมเชื่อว่าฟิตเนสเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับสามารถเข้าถึงได้ส่วนใหญ่ก็จะใกล้ๆบ้านคุณยังไงก็ลองไปหาข้อมูลกันดู ส่วนวันนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับนี่ก็ถึงกิตเด็ดแล้วนะครับเราต้องลงชื่อก่อนแล้วก็เสียค่าบริการนะครับ10บาทเห็นไหมฮะอ๋อลงชื่อตรงนี้เนาะได้ครับมีตัวอย่างนะครับผมแจ่ายเงินก่อนตีเล่นไหมวันนี้ไ่้อยใหม่ไหมครับใหม่ครับผม ของสีใจเองเลือกสายโอเคเดี๋ยวพามารีวิวว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับก่อนหน้านี้เข้ามาเคยมาเล่นอยู่แล้วนะครับที่นี่ประมาณช่วงสี่ห้าปีที่แล้วเคยมาฝึกที่นี่เหมือนกันแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับสําหรับมือใหม่ได้มาลองอุปกรณ์ที่นี่เนี่ยที่นี่ก็มีครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวพาไปดูกันแต่ละโซนเลยนะครับขอเริ่มจากตรงนี้อันนี้น้าฟรีให้น้าฟรีหรือเปล่าครับน้าฟรีด้วยนะครับสิบปาทโอ้โหโคตรคุ้มแล้วก็จะมีน้ําอัดลมต่างๆไม่น่าจะฟรีใช่ไหมอันนี้ต้องจ่ายเงิน อ๋อโอเคก็ต้องจ่ายเงินนะครับสำหรับพวกน้ำอัดลมน้ำกตเตอร์เลสต่างๆเดี๋ยวพามาดูโซนนี้กันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตถอดแมสนะจะได้เห็นชัดๆนะครับบางทีพูดแล้วเสียงมันจะได้เข้ากล้องมากกว่ากลัวจะไม่ได้ยินกันชัดมาเดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลยนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนคาร์ดิโอนะครับก็จะมีจักรยานมีตัวลิปติคอลนะครับได้อยู่นะได้อยู่แมมตีเลยฟอมฟมเลยฟอมเลยฟอม ส่วนที่นี่ถ้าที่สังเกตไม่มีลูวิ่งนะครับเพราะว่าเราไปวิ่งที่สนามข้างนอกได้นะครับสนามฟุตบอลบริเวณรอบนอกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปทําคาร์ดิโอตรงนั้นก็ได้ส่วนที่นี่ก็มีประมาณ4ี่ห้าเครื่องนะสำหรับเครื่องคาร์ดิโอก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้า เครื่องเต็มก็ไปวิ่งข้างนอกได้เหมือนกันนะครับได้สูดอากาศออกซิเจนด้วยถ้าสังเกตดูก,ก็จะไม่มีแอร์นะครับเป็นอากาศจากข้างนอกเข้ามาคือตอนแรกมาตอนบ่ายมารีวิวคิดว่าจะร้อนแต่จริงไม่ร้อนเลยนะครับลมเข้าออกแบบโฟโล์มากๆนะครับตรงตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของเครื่องเรียกว่า m u l t function machine นะครับเครื่องตัวนี้สามารถทําได้หลายอย่างมากเลยนะครับจะเป็น หลังไหล่ท้อนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้งานให้เป็นมันก็สามารถหลกงกายได้ครบทุกส่วนแล้วนะครับผมมีตัวเครื่องใหญ่ตัวนี้เท่าที่ดีดูมีของเครื่องเลยครับมาดูตรงนี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นที่ช่างน้ำหนักแบบโอซูนะครับตัวนี้โคตรคลาสสิกเลย80บนี่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามี2ตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้ช่างได้นะครับตัวนี้จริงๆรงมากๆนะชั่งน้ำหนัแบบคลาสสิกเขาก็มีให้นะครับที่นี่แล้วก็ตัวนี้ เท็กเต็กนะครับที่ฟิตเนสผมก็มีตัวนี้เอาไว้เล่นฟลายนะครับเป็นเครื่องที่โดนมากนะครับเมื่อกี้ดูคร่าวๆนี่มีหลายเครื่องเลยเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวและคูดาวนะครับแล้วก็สามารถทำฟลายได้ด้วยนะครับนี่ยุคสมัยก่อนโอคูเขาก็เปิดกันอย่างนี้ช่วงยุคอาโนถ้าคุณกลับไปดูดูกล้ามเขาโกได้เหมือนกันนะครับคือไม่ได้ว่าอาจจะดูเก่าไปบ้างแต่ว่าถ้าใช้งานเป็น เราก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกันนะครับมาดูเครื่องต่อไปกันเลยตัวนี้นะครับชื่อว่าเ h ฟเฟสนะครับสามารถฝึกได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวลองลองดูสักหน่อยนะครับ c ลาส s i c สุดๆก็สามารถฝึกปกได้นะครับเนี่ยต้องปรับปรับเก้าอีก่อนโอเคมาสัหน่อยนะออจริงๆฟีลเหมือน เครื่องที่ฟิตเนสของผมเลยนะครับเล่นได้เหมือนกันใส่หมดแม็กเลยดูยไม่ไหวโอ้ยได้อยู่เลยแล้วเนี่ยโอ้เหเนี่ครับโดนมันกนโดนหนักด้วยนะเราจริงจริงเกือบไม่ไหวโอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆลาันะครับฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้อง ส่วนตัวนี้ก็อาจจะคลาสสิกหน่อย Old School นะครับเป็นคล้ายๆตัวอิเล็กตริโนะครับก็พอได้อยู่บ้างส่วนนี้แต่ว่าผมน้ําหนักตัวเยอะช่วงนี้บักอยู่มาดูเครื่องต่อไปกันนะครับตัวนี้ก็เป็นเคเบ e ลนะครับเราใช้เชือกในการบริหารส่วน,น,น <c oughs> ต่างๆได้เหมือนกันกน็ส่วนใหญ่ตัวนี้คนก็จะเล่นท่าไฟเซฟลบเอ็กเซนชั่นนะครับฝึกกล้ามเนื้อหลังแขนก็สมูทมากๆเลยนะ มาทางนี้กันบ้างนะครับเราก็จะมีตัวเล่นหน้าท้องคลชัช์นี่ตัวสมิธอินชีนปลอดภัยมากๆสําหรับมือใหม่นะครับก็มาฝึกตัวนี้ได้ตัวเซฟก็มีนะครับเอาไว้เล่นท่าสควอตหรือจะเอามานั่งมาตั้งเล่นท่าเบนช์เพรสอินคลายเบนช์เพรสหรือจะเล่นไหล่ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูโซนนี้กันบ้าง เราไ่ดูมันจะมีน้ำหนักหลายชุดให้คุณเลือกเหมือนกันมีประมาณเกือบ20คู่แล้วก็น้ำหนักบางอันเราสามารถเติมได้นะถ้าหนักไม่พอเราก็าแผ่นเหล็กนะครับมาโหลดใส่ตรงนี้แล้วก็ฝึกได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับว่าจะฝึกมัดไหนมีแฮมเมอร์เคิลพา l ล l ตเทอร l เอรสอันนี้ตามที่คุณชอบได้เลยที่สำคัญ การมีกระจกสําคัญมากๆนะครับไม่ว่าฟิตเนสที่ไหนก็ควรจะมีกระจกเพราะว่าเราจะได้เช็คฟอร์มของเราเวลาฝึกว่าเราฝึกถูกหรือเปล่านะครับหลังเราค่อมหรือเปล่าเราไปดูรูปร่างตัวเองด้วยว่าเราควรจะเติมมัดไหนกล้ามเนื้อมันจะได้ออกมาสมส่วนนะครับ ต้องไปถามเขาว่ามีเพลงหรือเปล่ามีเพลงนะครับมีเปิดได้อ๋อมีเพลงด้วยท <c oughs> ุกคนฟรีสไตล์ใครมาก็าให้เปิดเลยมีดีดีก็สำคัญครับฟ,ฟิตเนสถ้ามีเพลง เวลาเราออกลังกายมันทําให้เราตื่นมากขึ้นหรือถ้าใครชิลๆก็เอาของตัวเองมานะครับเสียกหูฟังสักอันหนึ่งก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยมันสําคัญมากสำหรับผมเวลาออกลังกายผมก็จะใส่ฟังตลอดนะฮะตรงนี้ผมก็เลือกมาประมาณช่วงบ่ายเพราะว่าคนไม่เยอะเขาไม่อยากมารบกวนตอนเย็นมาถ่ายยิ้อเขาอาจจะด่านะครับโซว่าด่าไปแล้วเลยเาด่าไปแล้วด่าไปไกลเขาไม่บอกตัวนี้ตัวสําคัญในการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกเ e n c h p r ตัวนี้ก็คลาสสิกมากๆก็ฝึกได้โหลดน้ําหนักได้เต็มที่เมื่อก่อนผมก็เคยเล่นสมัยนู่นเล่นได้ประมาณ70-80โลก็ฝึกที่นี่นะครับต่อไปมาดูฝั่งที่กันบ้างนะครับก็จะมีตัวแบ็กเอ็นเ s นชันกล้ามเนื้อหลังล่างตัวเล็กเฟสก็มีนะครับอันนี้เอาไว้ฝึกขาก็โหลดน้ำหนักตามที่คุณชอบได้เลย อีคลายก็มีอีคลายเชสเฟสอีคลายเชสเฟสเขาทีิง่อุปกรณ์แอบเยอะกว่าของปงูมินมานั่งคือมีประมาณ6ก็ตัวเลยตัวนี้เครื่องใหม่อยู่นะครับน่าต่เพิ่มเติมมาก็ฝึกได้หลายท่านะครับจะเป็นท่าเชสดิฟก็ได้หรือว่าเล็กเวสฝึกกล้ามเนื้อน้าท้องก็ได้เหมือนกัน ครับคนนี้ก็มีเดินเข้ามาทักนดีตามชาแนลผมอยู่นะครับในฟิตที่เล่นเล่นสัปดาห์ละกี่วันครับเล่น3าพักหนึ่งเล่นสาพักหนึ่งจะเล่นอย่างนี้เป็นตลอดตอนนี้ใช้โปรแกรมของผมด้วยใช่ก็คือวันที่1เนี่ยจะเป็นหน้าอก หัวไล่หนแขนพุชเดย์ตอนนี้ใช้โปรแกรมที่หยุดดีมากตีวมดีมากเลยครับได้กําลังแล้วก็กล้ามเนื้อพัฒนาเป็นโปรแกรมที่แบบว่ามือใหม่ก็ใช้ได้หรือตัวผมเองก็ใช้มือใหม่หรือว่านักกล้ามยังไงก็ต่างกันที่น้าหนักแต่ว่าเราสามารถใช้โปรแกรมเดียวกันได้โปรแกรมก็คือใช้เป็นเมื่อวานวันนี้ก็มาเป็นหลังกับหน้าแขนหลังกับหน้าแขนชเดย์นะครับแล้วอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเลกเดย์ใช่ครับผมอาการร่างกายมันก็ต้องออกกำลังกายให้ครบทุกมัดเพราะมันจำเป็นกล้ามเนื้อจะได้ออกมาสวย ส่วนว่าถ้าเราเน้นอะไรเราก็ไปฝึกพวกท่านั้นให้มากกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้เขาบคุณม้าขาผครับนตั้งอะไรไม่กลวครับแล้วก็จะมีเครื่องพิเ่อเพิร์ลนะครับตัวนี้ก็เครื่องใหม่เหมือนกันนะครับเอาไว้ฝึกกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับไบเซร็จเพิรลี่เหนตผมยังไม่มีเลยตัวนี้ตัวนี้ผมชอบมากมากเหมือนกันนะครับคือฝึกอย่างยืนเลยใช่อาจจะมีพวกฮาร์คอร์อะไรเงี้ยเ้ยตัวนี้เล่นท้าเซ็ได้ด้วยนะเราสามารถปรับให้มันเป็นท่าชัเซ็ได้เหมือนกันตัวนี้ตัวเดียวฝึกหน้าแขนได้ครบทุกมัดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวซีเซ็ตโรนะครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังเครื่องนี้ผมก็อยากเอาไปไว้ที่ยิมผมเหมือนกันนะเอาไว้แบบว่าฝึกกล้ามเนื้อหลังเนี่ยดึงขึ้นมาแบบนี้ซึ่งการมีเครื่องพวกแมชชีนพวกนี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์สำหรับมือใหม่มากๆเพราะว่าเครื่องพวกนี้มันจะถูกฟิกฟอร์มของเราไว้เลยนะครับพอนั่งแล้วก็ดึงมันจะง่ายเพราะบางทีมีบาร์อันเดียวแบบฟรีเวทเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าจะต้องออกกำลังกายยังไงบางทีก็อาจจะบาเดเจ็บคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะครับฟิตเนสก็อาจจะเป็นการ เริ่มใช้เครื่องแมชชีนก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที y ่ชื p ่อว่าแอ p c l u นช์หรือว่า Back เอ e t e เซชันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องได้และอีกอันนึงเป็นการรีเวิร์สกลับขึ้นมานะครับฝึกกล้ามเนื้อโลว์แบ็กได้นะครับทำให้โพสเอร์ของเราดีขึ้นคือเท่าที่ดูเนี่ยที่นี่เครื่องเยอะพอสมควรแล้วก็จัดสรรพื้นที่ได้ดีมากๆนะครับดูจากพื้นที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า การวางเครื่องวารอุปกรณ์คนที่เอาเครื่องมาตั้งที่นี่ก็มีความรู้นะครับเพราะว่าเครื่องทุกตัวเข้าที่ผมสังเกตเนี่ยมันได้ครบทุกมัดตอนเย็นจะไปหนักช่วง5้าโมงกว่าคือเลิกงานแล้วก็จะมามันจะเข้าออกเข้าออกกันตลอดบางคนก็ตั้งเซตมาเลยเล่นกี่เซตกี่เซตพอเล่นเสร็จก็ออก ็จะมีการสับเข้าสับออกตลอดสิบาทนี่ต่อครั้งใช่ไหมถ้ามาเช้าเย็นคือ20่สิต่อ่สองรอบคือเช้าจากแปดโมงครึ่งปิดเที่ยง10บาทจากบ่ายสามเลือกสามทุ่มสิบบาทเหมือนกันยังไงก็ไปลองกันดูเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละที่เนี่ยอย่างน้อยดัมเบลมีบาร์เบลมีถ้าเราอาเด็บใช้เป็นเนี่ยมันก็สามารถออกกายได้ครบทุกมัดจริงๆนะครับในนี้เ่เขาจะช่วยเทนน้องๆใช่หมายว่าถ้ามือใหม่มาเล่นไม่เป็นก็จะมีพวกพี่ๆที่เล่นอยู่ที่นี่ ช่วยแนนะาให้ก็เล่นนะคะเล่นซบซบไปค่ะแล้วก็เล่นช่วงการแข่งใช่อาสตา์ที่หญิก็ที่นี่เป็นกันเองด้วยใช่แล้วก็อย่างเหมือนที่บอกว่าตัวที่เราไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายยังไงก็จะมีพี่เขาแนะนำฟิตเนสสุดท้ายมันเป็นเหมือนสังคมมากกว่า เหมือนฟนทของผมเองที่เปิดเวลาใครมาเล่นแนะนํากันเหมือนที่เหมือนน้องเล่นกันเป็นเป็นสังคมของเราก็จะเป็นแนวนี้ก็สําหรับมือใหม่ก็อยากให้มาลองจริงๆนะครับต้องกล้าอย่างน้อยคือเข้ามาลองก่อนอันนี้ลูกกระสิกผมรยการเสร็จแล้วก็เดิมไงีิ่งหิวเอานี่มาหิวๆบอกเลยเอาอยู่นะย่อยเร็วด้วยบอกเลยนี่จะไม่ต้องสกัดเป็นพลังงานเลยโปรตีนไม่ต้องสกัดนี้ ดีกวกีเขาบอกคนคนดีกวีด้วยนะตีกินเข้าไปตี พอเรียบร้อยนะครับสำหรับมารีวิวฟิตเนส10บาทต่อวันเชื่อว่าหลายๆจังหวัดหลายๆที่หรือใกล้บ้านคุณเดี๋ยวนี้ฟิตเนสมันก็เยอะมากๆแล้วนะครับก็อยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆที่ตามช่องผมอยู่นะครับยังไงการออกกำลังกายที่บ้านถ้าเปรียบเทียบกับการมาฟิตเนสเนี่ยบอกตรงๆว่าการที่เราเข้าฟิตเนสมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าถ้าในเรื่องของรูปร่างนะแต่ผมมองว่าการออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณอาจจะได้สุขภาพแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปงลงรูปร่างอยากมีกล้ามเนื้อนะครับคุณอาจจะต้องใช้อุปกรณ์พวกนนนีีี้้้ช่่วยยออะะไรทรทมแงตาเขึ เครื่องบางตัวเนี่ยมันถูกดีไซน์ออกมา ให้ฝึกกล้ามเนื้อมัดนั้นโดยตรงเลยค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะนะครับเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้สร้างหุ่นที่ดีได้ที่สําคัญสุขภาพดีด้วยนะครับผมก็อย่าไปกลัวนะครับสําหรับมือใหม่ที่ไม่เคยเข้าฟิตเนสมาก่อนก็อยากให้ลองเข้ามาจริงๆนะครับแต่ละคนเนี่ยเขาก็เริ่มนับหนึ่งใหม่กันหมดทั้งนั้นนะครับยังไงก็ดูตามสื่อต่างๆนะครับวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องหรือว่าให้เพื่อนคนที่ออกกำลังกายเป็นแล้วมาช่วยสอนเรานะครับหรือไม่ก็มาคนเดียวมาที่นี่เลยผมเชื่อว่าการเข้าสังคมในเรื่อออองงงงขขขเเนนนนสใรืุ่่ภาพียมัก็ สังคมดีๆแห่งๆหนึ่งนะครับเพราะผมเองก็เคยอยู่จุดนี้มาก่อนนะครับเคยอยู่ในจุดที่เราเล่นเองก็ไม่เป็นนะครับเล่นผิดๆถูกๆแต่ผมมองว่าถ้าเราทําให้มันสม่ําเสมอนะครับเราก็สามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆนะครับจริงฟิตเนสเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับอายุ 60- 70ปีหรือว่าเด็กที่อายุประมาณ15นะครับก็สามารถเริ่มออกกําลังกายแบบเวทเทรนนิ่งได้แล้วนะครับแต่เราจะต้องออกให้ถูกต้องจะได้ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับเพราะฟิตเนสเนี่ยจริงต่างประเทศนะครับเขาก็ให้ ความสนใจให้ความสาคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับเหมือนที่โรงเรียนตั้งแต่สมัยประถมมัธยมหรือว่ามหาลัยนะครับเขาจะมีวิชาเวทเทรนนิ่งเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศอเมริกานะครับผมเคยไปแลกเปลี่ยนที่นั่น <ๆ S 1> ก็เห็นว่าแบบโอ้ทุกคนนี่ใครเล่นฟิตเนสไม่เป็นนี่ถือว่าเชยมากเลยนะครับจริงๆเวทเทรนนิ่งพวกนี้นะครับมันก็เป็นพื้นฐานของการไปฝึกต่อย,ยอดเล่นกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิง่งกีฬาฟุตบอลแบดมินตันบาสเกตบอลน,นะครับตรงนี้มันคือพื้นฐานจริง,รงๆเราก็สามารถ ไปปรับใช้กับสิ่งที่เราสนใจหรือเล่นกีฬาได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับวิ่งนิ่งยังช่วยเลยครับใช่ไหม รู้สึกกระโดดได้ดีขึ้นดีขึ้นมีแรงเยอะขึ้นใช่ตั้งแต่เจอสคอัครอเข้าไปก <c oughs> ็ฝึก <c oughs> ท่าพวกพื้นฐานนี่แหละครับแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับกหวัวว่าคลิปที่ผมทำนะครับทุกคนก็จะได้ประโยชน์แล้วหันมาออกลังกายเล่นฟิตเนสกันเยอะๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องยางกต่อไปอย่างหนึ่งนะครับแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยบางที่ให้เล่นฟรีเท่าเดิมามส่วนที่นี่ที่ผมมานะครับ10บาทต่อวันก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครัับเเนนี่ครรรจออออกใลิปตยย้ผม I'm gonna take. i everything and lose it all. Lose it all.